这一生我等得好长。
พิงถิง วันนี้เจ้ากลับมาแล้ว เจ้าจะต้องปลอดภัยไม่เป็นอะไร เชื่อข้านะ ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าไปจนแก่เฒ่า
ขนอม จันทร์ใกล้ลับฟ้ารุ่งสางเราต้องออกเดินทางแล้วนะทำไมเราพักสักหน่อยล่ะครับ
ข้านอนไม่หลับ
ขนอม พระชายาเป็นคนดีสวรรค์ย่อมคุ้มครองเราจะต้องปลอดภัย
โม่หราน
ครับ
วันหนึ่งหากเจ้ารักใครสักคน ตอนนั้นเจ้าก็จะรู้ว่า ทุกเวลาที่ต้องห่างกันมันทุกข์ทรมานมากแค่ไหน อ๋อ
ฮะ เออนายน้อย
อ๋อ
ฮะ
ถิงถิงเจ้าฟื้นแล้วเหรอ
ท่านมานอนตรงนี้ได้ยังไงอะ
อ๋อเมื่อคืนเจ้าหมดสติไปข้าเป็นห่วงเจ้ามากเจ้าดีขึ้นบ้างหรือยัง
เออ นายน้อย ทำไมท่านต้องหลอกตัวเองและคนอื่นๆด้วย ท่านน่าจะรู้ดีว่าท่านกับข้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ท่านทำแบบนี้องค์หญิงเย่าเทียนจะเสียพระทัย
พิงถิง ข้าไม่ได้หลอกใครทั้งนั้น เหตุการณ์เมื่อวานมันเกิดขึ้นกระทันหัน ข้าไม่ทันคิดให้รอบคอบเอง
ขอโทษที่พิงถิงต้องพูดตรงๆ หากข้าเป็นองค์หญิงเย่าเทียน ย่อมหวาดระแวงปลายพิงถิง ข้าพยายามไม่สร้างเรื่องวุ่นวาย แต่ข้าไม่รู้จริงๆว่าข้าอยู่กับนายน้อยได้ยังไง เราอย่าอยู่ร่วมห้องกันอีกเลยนะ
เจ้าเป็นห่วงข้าอย่างนั้นเหรอ
ข้าแค่เป็นห่วงตัวเอง ข้ายังไม่อยากตาย
ทหาร
พะยะค่ะ
ทูลรายงานองค์หญิงวันนี้ข้าขอลามีธุระต้องสะสางไปได้
พะยะค่ะ
ท่านจะเพิ่มปัญหาให้ตัวเองอีกทำไม
ปัญหาใหญ่สุดของข้าก็คือเจ้า พิงถิง ในเมื่อเจ้าไม่เปลี่ยนใจ ข้าก็จะไม่ไปจากเจ้า สิ่งที่เจ้ากังวลก็เกิดขึ้นจริง เจ้าเองก็ไม่อยากให้เรื่องกลายเป็นแบบนี้นี่ ข้ารับได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่เจ้าก็ต้องปลอดภัยด้วย วันนี้ข้าไม่เข้าราชสำนักแล้วเราไปเดินเล่นที่สวนกันเถอะ
หยุด
สนอง อีกห้าสิบลี้ก็ถึงเมืองหยุนอานแล้ว
เมืองหยุนอัน ถ่ายทอดคำสั่ง เราจะตั้งค่ายที่นี่ โมรัน
ครับ
จะส่งคนไปรายงานองค์หญิงเย่าเทียน ว่าทัพจิ้นปิดล้อมเมืองแล้วจะบุกโจมตีปายหลันได้ไม่ช้า ข้าไม่อยากทำร้ายคนบริสุทธิ์ หากปายหลันยังนิ่งเฉยแล้วก็ จะหาว่าข้าอำมหิตไม่ได้ หอกยาวของข้า จะทิ่มแทงชาวปายหลันผู้บริสุทธิ์ทุกคน กีบเหล็กของเรา จะเหยียบย่ำดินแดนอันสวยงามทุกแห่ง หากปายหลันอยากมีชีวิตอยู่รอด ก็ส่งตัวปายพิงถิงคืนมาให้ข้า
โมรารับบัญชา จ้า
พิงถิงอ่ะ <laughs> จะยิ้มหน่อยสิ เฮ้ย ตอนเด็กๆเนี่ย เจ้าชอบล้อข้าว่าข้าวาดรูปไม่สวย วันนี้ข้าตั้งใจวาดให้สวยที่สุดแล้ว เจ้าก็กลับไม่ยิ้มอีก
นายน้อยอยู่ที่นี่อ่านตำราวาดภาพกับข้าทุกวันละทิ้งราชกิจ องค์หญิงจะทรงรู้สึกยังไงล่ะ
เสียไปก็หาใหม่ได้ ข้าอยากเก็บเกี่ยววันเวลาที่ได้อยู่กับเจ้า ทำไม ข้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเนี่ย ไม่ดีหรือยังไง
เพียงถึงอาศัยชายคาท่านคงแล้วแต่ท่านจัดการ
ท่านราชบุตรเขยวังหลวงส่งข่าวมาองค์หญิงมีเรื่องจะปรึกษาทรงรับสั่งให้ท่านเข้าวังโดยด่วน
มีเรื่องอะไรอีกเหรอ
เออกระหม่อมไม่ทราบ ท่านราชบุตรเขย องค์หญิงรับสั่งให้ท่านเข้าวังโดยด่วน
ท่านราชบุตรเขยองค์หญิงส่งคนมาอีกแล้วรับสั่งให้ท่านเข้าวังโดยด่วนพะยะค่ะ
องค์หญิงส่งคนมาเร่งสองครั้งแล้วต้องมีเรื่องสำคัญเป็นแน่นายน้อยรีบเข้าวังเถอะ
ไม่เคยมีเวลาส่วนตัวบ้างเลย รอข้ากลับมาว่าต่อแล้วกัน อยู่ไหน
รอท่านอยู่ที่ห้องโถงพะยะค่ะ
โอ้ย ท่านพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮอเสียไม่ใช่คนทำอะไรไม่คิดเขาไม่ได้ทำอะไรข้าทั้งนั้น
โอ้ยโล่งอก
เขาเปลี่ยนเป็นคนอ่อนโยนเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตอนเขายิ้มข้ากลับรู้สึกขื่นขม เกิดเรื่องมากมายขนาดนี้ จะกลับไปเหมือนอดีตได้ยังไงกัน
ท่านพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะข้าไม่เป็นไรหรอก จริงสิสองสามวันนี้ข้าสลบไปจะตรวจชีพจรให้ข้าหน่อย เอาเป็นไงลูกข้าเป็นอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรผิดปกติท่านพี่วางใจ ลูกท่านแข็งแรงดี เพียงแต่สองสามวันนี้ท่านอ่อนเพลียมากสุขภาพไม่แข็งแรงลูกท่านไม่เป็นไรก็จริง แต่ท่านก็ต้องแข็งแรงด้วย จากนี้ท่านต้องพักผ่อนมากๆอย่ากังวลอะไรอีก
กังวลหรือไม่ขึ้นอยู่กับข้าที่ไหนล่ะ
เอ้ย ก็จริงอะนะหากยังอยู่ในจวนแห่งนี้จะเลิกกังวลได้ยังไง อยู่แค่สองวันก็คงไม่เป็นไรแต่หากนานไปต่อให้ปิดบังชีพจรได้แต่ท้องท่านน่ะปิดไม่ได้แน่
เราจะอยู่ที่นี่อีกไม่นานหรอก
ท่านพี่จะทำยังไงเหรอ
วันนี้องค์หญิงเรียกตัวเหอเสียเข้าวังด่วนไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรสำคัญ ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อน
อืมอืม
ว่ายังไงท่าน ว่าข้าก็รอท่านอยู่นี่แหละท่านว่ายังไงท่านก็ว่าตามนั้น เอ๊ะแล้วยังไง
เป็นอย่างนี้ไม่เหมาะเลยนะเนี่ย
เอ๊ะแล้วจะแบบ
ไม่ดีเลย
อะไรที่ว่าเหมาะสม
ไม่เหมาะเลยไม่ควรไม่เหมาะไม่ควรไม่ควรไม่เหมาะไม่เหมาะเลย
อะไรไม่เหมาะอะไรไม่ควรและที่ควรนั้นมันเป็นแบบไหนล่ะ
เป็นแบบที่เราควรจะเหมาะ
เอ๊ะงงแล้วท่านพูดเนี่ยงงไม่ใหญ่เลย
เอา ทำอย่างนี้ได้ยังไง
จะออกลูกไหนกันเนี่ย แค่คิดก็ปวดตับ
ท่านราชบุตรเขยเสด็จ
เหอเสียถวายพระพรองค์หญิง
รีบลุกขึ้นเถอะ
องค์หญิงเรียกเหอเสียเข้าวังด่วนไม่ทราบว่ามีเรื่องสำคัญอะไรเหรอ
นี่คือหนังสือท้ารบของชูเป่ยเจีย
หนังสือท้ารบเหรอ
ชูเป่ยเจียนำทัพจิ้น เดินทางไกลมาปิดล้อม ตอนนี้ถึงเมืองหยุนอันแล้วห่างไปแค่ห้าสิบลี้ ปลายหลันกำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่ทราบว่าท่านเห็นหนังสือท้ารบนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้าง
บังอาจนะ เอาผู้กันมา องค์หญิง นี่คือคำตอบของกระหม่อม ทัพจิ้นเข้าประชิดเมืองแต่ไม่โจมตีองค์หญิงโปรดมีพระบัญชาให้เคลื่อนพลทันที เราฝึกฝนมานานถึงเวลาแสดงฝีมือสักทีหนึ่งใครกล้าเข้า
องค์หญิง ในเมื่อศัตรูแสดงเจตนาชัดเจนให้เราส่งตัวภรรยาเขาคืนไป เหตุใดต้องให้ราษฎรมารับกรรมจากเรื่องนี้ด้วยล่ะ และเหตุใดเราถึงได้เปิดศึกสงครามครั้งนี้ขึ้นมาอีก เมื่อเทียบกันแล้วสตรีนางหนึ่งที่ถูกจับตัวมากับชาวบ้านแคว้นปายหลัน สิ่งใดสำคัญมากกว่ากัน ท่านราชบุตรเขย ปกติท่านเป็นคนรอบคอบดีนี่ แต่ทำไมวันนี้ถึงได้ขาดสติเช่นนี้ได้ หรือว่าท่าน ไม่ได้ขาดสติเพียงแต่ ท่าน ตัดใจจากนางไม่ได้กันแน่
เสนาบดีกุ้ย ทัพจิ้นเดินทางมาปิดล้อมเราไว้เขาดูหมิ่นดูแคลนพวกเราแค่ไหน ชูไปเจียนำทัพมากดดันข่มขู่ในสิ่งที่ต้องการหากพวกเขาต้องการสิ่งใดท่านก็มอบสิ่งนั้นให้เห็นคำสั่งของทัพจิ้นเป็นกฎทองคำต้องปฏิบัติตามทุกอย่างอย่างนั้นน่ะเหรอ วันนี้เสนาบดีกุ้ย สมบัติสำนวนมาตลอด ตกลงว่าท่านเป็นขุนนางแคว้นปายหลัน หรือเป็นขุนนางแคว้นจิ้นกันแน่
บังอาจ เป็นถึงราชบุตรเขยกล้าดูหมิ่นคุณนางภักดี ในท้องพระโรงเชื่อท่านจงใจดูหมิ่นข้า
ความขัดแย้งฝ่ายจิ้นไม่ใช่เพราะผู้หญิงคนเดียวหากผู้หญิงคนเดียวสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ ใต้ล่าแห่งนี้ คงสงบสุขไปนานแล้ว องค์หญิง ทัพจิ้นนำกำลังสามแสนมาปิดล้อม หากส่งตัวป๋ายพิงถิงคืนให้เขาไป ต่อให้ชูเป่ยเจียยอมถอยทัพแล้วซือหมาหงจะยอมเช่นนั้นด้วยเหรอ หากคืนป๋ายพิงถิงไปแล้วเขาไม่ถอยทัพเลยศักดิ์ศรีของป๋ายหลันอยู่ที่ไหนกันแน่
ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีเทียบกับชีวิตของราษฎรได้หรือไง คำพูดท่านช่างไร้น้ำหนักสงครามป๋ายจิ้นทำให้ราษฎรลำบาก สมมุติว่า ถ้าหากชาวบ้านรู้ว่าสงครามในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะสตรีเพียงนางเดียว ท่านจะสู้หน้าปวงชนทั้งใต้ล่าได้ยังไง จะสู้หน้าทหารที่ต้องตายในสนามรบได้ยังไง เพียงเพื่อสตรีนางเดียว หรือว่า ท่านจะอดทน เห็นใต้ล่านองเลือด ชาวบ้านถูกเหยียบย่ำได้อย่างนั้นเหรอ องค์หญิง
พอแล้ว หากปล่อยสตรีนางนี้ไป และสามารถทำให้ปวงชนรอดพ้นจากสงครามได้เพื่อความสงบของปายหลัน ข้าคิดว่าราชบุตรเขยคงไม่มีเหตุผลคัดค้าน แต่ข้าเชื่อว่า ราชบุตรเขยคงไม่ยอมให้บ้านเมืองมีภัยเพียงเพราะสตรีนางเดียว เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้น เพียงแต่ชูเป่ยเจียเหิมเกริมกล้านำทัพมารุกรานปายหลันของเราเพื่อต้องการสตรีนางเดียว ในเมื่อเขาเข้าเขตปายหลันมา ต้องการสิ่งใดก็มอบให้งั้นเหรอ เขานำทัพสามแสนล่วงล้ำดินแดนทำลายเมืองของเราพอใจแล้วก็กลับไปอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อฉูเป่ยเจียนำทัพจิ้นมาปิดล้อมเมืองหยุนอันแล้ว มีเหตุผลใดที่ปายหลันจะไม่รับมือสู้ ในเมื่อราชบุตรเขย มั่นใจว่าจะรับมือฉูเป่ยเจียได้ฆ่าศัตรูให้ราบคาบ เช่นนั้นข้า ขอแต่งตั้งให้ราชบุตรเขยเป็นผู้บัญชาการศึกครั้งนี้รวมกำลังสามทัพเคลื่อนพลทันที
องค์หญิงทรงพระปรีชาเหอเสียรับพระบัญชา
องค์หญิง
ท่านไม่ต้องกล่าวอะไรอีกแล้วนะข้าตัดสินใจแล้ว ศึกครั้งนี้ไม่รบไม่ได้ ลีกงกง
พี่ค่ะ
ส่งหนังสือท้ารบกลับไปค่ายทหารจิ้น
พี่ค่ะ
พิงถิงไปกับข้าเถอะ ข้าเลือกม้าดีมาให้เจ้าด้วย
ข้ายังปักไม่เสร็จเลย
ไม่ต้องปักแล้วนะ อีกสองสามวันข้าจะไม่อยู่เจ้าค่อยปักก็ได้นะ ไป ที่นี่เหมือนสมัยเด็ก ที่เราชอบขี่ม้าเล่นด้วยกันจำได้ไหม ตอนนั้นมีเพียงเราสองคน ทุกครั้งเจ้าจะจับเสื้อข้าไว้แน่น กลัวจะตกลงไปนะ เจ้า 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 พิงถิง พิงถิง เจ้าคิดจะฆ่าข้าเหรอ
ข้าไม่ฆ่าท่านหรอก แต่อย่าเข้ามาใกล้ข้าอีก
เราใช้วิธีแบบนี้ ปฏิบัติต่อกันตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
เริ่มมาตั้งนานแล้ว ท่านราชบุตรเขย
ท่านราชบุตรเขยเหรอ ก่อนหน้านี้เจ้าเรียกข้าว่านายน้อย ตอนนี้เรียกราชบุตรเขย ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ข้าต้องเรียกเจ้าว่า พระชายาเจิ้นเป่ยอ๋องสินะ
พระชายาเจิ้นเป่ยอ๋อง ท่านต้องการให้ข้าเจ็บใจให้ได้สินะ
เจ้ารู้ไหมว่าตั้งแต่ข้าพาเจ้ามาเนี่ย ข้าพยายามทำให้เรากลับไปเป็นเหมือนก่อนแต่ว่าเจ้ากลับปฏิเสธทุกทาง เจ้าไม่เข้าใจข้าเลยเหรอ
ข้าเข้าใจ แต่ข้ารับไว้ไม่ได้
ใจของเจ้ายังไม่หยุดเต้น
หากใจของข้าหยุดเต้น ท่านก็คงไม่ได้มานั่งพูดคุยกับพิงถิงเช่นนี้หรอก
พิงถิง ข้าอยากฟังความจริงจากปากของเจ้าเหลือเกิน ข้าเหอเสียต้องการหัวใจเจ้าหัวใจดวงนั้นที่เจ้าเคยมอบให้ข้าหัวใจที่ตายแทนข้าได้ดวงนั้น วันนี้ข้าแค่อยากจะอยู่เป็นเพื่อนมันก็เท่านั้น เจ้าต้องการเวลาไม่ว่าจะหนึ่งปีสิบปีหรือสิบห้าปี ข้าก็จะรอเจ้า